สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการขายของใน Marketplace นะครับ โดยการใช้แอป Facebook บนมือถือนะครับผม มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ให้เพื่อนๆ เข้าไปที่แอป Facebook นะครับ บนมือถือ จากนั้นนะครับให้เราจิ้มไปที่ ขีด3ขีดนะครับ ที่อยู่ตรงมุมบนขวานะครับ แล้วก็หาคำว่า marketplace นะครับ ถ้าเฟซของเพื่อนๆไม่มีคำว่า marketplace นะครับ แสดงว่าตอนสมัครนะครับ เพื่อนๆได้ตั้งค่า วันเดือนปีเกิดนะครับ อายุไม่ถึง 18 ปีนะครับผมครับ วิธีการแก้ก็คือให้เพื่อนๆ จิ้มไปที่รูปโปรไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกที่คำสั่งแก้ไขโปรไฟล์ ตรงหัวข้อวันเกิดนะครับ ให้เราแก้วันเดือนปีเกิด ให้เฟซของเรานะครับ มีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับ ถ้าจะไม่ผิด ไปที่ Marketplace นะครับ ให้เพื่อนๆดู ตรงส่วนนี้นะครับ ตรงที่ลูกศรชี้นะครับ ให้เรา จิ้มไปที่คำว่าขายนะครับ จิ้มเข้าไป ช่องแรกนะครับ คุณต้องการจะขายอะไรให้เราพิมพ์ชื่อสินค้าที่เราต้องการขายนะครับผม ราคานะครับ เราก็พิมพ์ราคาเข้าไป ถ้าราคาสินค้าของเพื่อนๆเป็นหลักพันนะครับ ให้เราพิมพ์ตัวเลข สมมติว่า 2,500 นะครับ เราก็พิมพ์แบบนี้ไปเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องใส่ ตัวลูกน้ำนะครับ คั่นไว้ สามารถพิมพ์ตัวเลขได้เลยนะครับ จากนั้นให้เราเลือก หมวดหมู่นะครับ ให้ตรงกับสินค้าที่เราต้องการขาย ตำแหน่งที่ตั้งนะครับ เราก็ พิมพ์ ตำแหน่งที่เราอยู่นะครับ อันนี้ผมเลือกเป็นตัวอย่างนะครับ ก็เลือกเป็นกรุงเทพ ต่อมาในคำอธิบายเราก็ พิมพ์ รายละเอียดเกี่ยวกับสินค้านะครับ ว่า มีตำหนิอะไรยังไงบ้างนะครับ เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วก็ทำการเพิ่มรูปภาพนะครับ เพิ่มรูปสินค้า โดย เลือกว่าต้องการอัปโหลดรูปภาพหรือว่าถ่ายภาพในขณะนี้นะครับ เราก็เลือก กดที่คำว่าบันทึกนะครับ เมื่อเราเพิ่มรูปภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดที่คำว่าโพสต์ ถ้าของเพื่อนๆเพื่อนๆเคยขายสินค้ามีกลุ่มขายสินค้าอยู่นะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผมซึ่ง ตัวแอปก็จะถามว่าเราต้องการแชร์ไปยังกลุ่ม ต่างๆหรือไม่นะครับ เราก็สามารถ เลือกกลุ่ม ขายสินค้านะครับ คลิกเลือก แล้วก็กดที่คำว่าแชร์นะครับ ตอนนี้สินค้าที่เราขายใน Marketplace นะครับ ก็ จะถูกแชร์ไปยังกลุ่มต่างๆที่เราได้เลือกไว้นะครับผม ต่อมาเมื่อเราได้ทำการขายสินค้า เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราเข้ามาใน Marketplace แล้วก็ ไปที่คำว่าสินค้าของคุณ นะครับ ก็จะมีคำว่าจัดการสินค้าอยู่สมมุติว่า อันนี้เป็นสินค้าที่ผม ได้ลงขายใน Marketplace นะครับ ก็จะมีรองเท้าเซ็ตขาตั้งกล้องนะครับ แล้วก็ Samsung Mega นะครับ ตอนนี้ Samsung Mega ผมได้ขายไปแล้วนะครับ ก็ให้เราจิ้มไปที่คำว่าจัดการสินค้า แล้วก็เลือกคำว่าลบสินค้านะครับ เป็นวิธีการจัดการใน Marketplace นะครับ สินค้าตัวไหนที่เราได้ทำการขายไปแล้ว เราก็ทำการลบออกจาก Marketplace ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ โดยเฉพาะ เพื่อนๆที่ชอบซื้อขายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ
Okay.
Marketplace ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ที่ ให้เราได้ลงขายสินค้าได้ฟรีๆนะครับ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ใดๆทั้งสิ้นนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ